สบายดีพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องคำปานพาเลาะคือเก่า มานี่ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งวิธีการเลาะต่อ เรามาหาหังต่อกัน มากับจอจิตบ้านโพนคือเก่า
ว้ายจ่อย
เห็นแม่เดียวบินไปบินมาอยู่
เป็นไร
ไปซ้ำ อันนี้รอได้ตัวหนึ่งนะกำลังกินอยู่ กำลังกัดกินนี่ขาดแล้วนี่ขาดแล้วนี่ ขาดแล้วก็บินไปเลยนี่ ขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้ว ขาดแล้วเอาขาดขาดขาด โอ้ยังอินเดียวขนาดขาดขึ้นนี่ ขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้ว บินไปทางใดบ้าน อืม บินแล้วบินแล้ว โอ้จานจิตมัน <laughs> รอได้แม่หนึ่งเลยนี่
เด้อพี่น้องหาต่อ เอารุ่นนำกันว่าตัวนี้จะพอหั่งมันบ่ คันคันใกล้เลยเฮาสินำเด้อคันอยู่ใกล้เลยแม่นปล่อย คันห่างไกลเลยปล่อย ห่างไกลเลยแม่นนำ ปลาเพียงละ มีแต่หารุ่น หารุ่น ว่าจะไปทางใด
มีแม่ไม้มากัดอีกแล้วเนาะ ตัวก่อนนะเฮาจับเวลาหาหน้าที่แล้วยังบ่มา บินไปไกลเติบบ่ฮู้ว่าสิเป็นอะไรนะตอนนี้ก็กำลังมา กัดกินอยู่เลย ซูมให้เบิ่งใกล้ๆเลยนี่ มันจะกัดขาดแล้วมันจะเอาไปหั่งมันนะ แต่ก่อนจะบินมัน จะต้องอัน ก่อนจะบินไปห้างจะต้องบินวนกันประมาณสามหอบสี่หอบเพื่อ สำรวจ วันสิมาเอานะ ถ้าได้มาสักหนึ่งแล้วมันก็จะเจอบอนที่มันเคยมาเอา มันจะมาอีกถ้าห้างไกลมันก็จะมาไวถ้าห้างไกลมันก็ ดนนะ นำหาห้างจุดเมื่อย บ่เห็น ออกมาเบิ่งแม่มันต่อนะสองตัวนี่ตีกันอยู่ จะมือหนาสิมาเลาะเบิ่งใหม่
พี่น้องหลังจากที่ว่าน้ำมา ล่อแม่มาเนาะ มาเจอแล้วพี่น้อง เป็นหัง ยังบ่ใหญ่ มีแต่ถ่ายอีกประมาณ พุ่นแหละ เดือนสิบสอง จนห่างพุ่นแหละจะสิมาเบิ่งใหม่ ประมาณเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดพุ่นแหละ ห้างน้อยห้างน้อย
เกือบบ่เห็นนะ โอ้ ซูมจะบ่อยากเห็นเลย ประมาณซ้ำมักต่อนี่เนาะ ตอนนี้ก็พ้นมาไล่กลแล้ว ก็แนมตาเป่าก็บ่อยากเห็นเลยพวกน้อย เฮาก็บ่เอานะ